สบายดี อยู่กับซองมนตาพากินพาม่วน <laughs> อ่ะสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มนตากับสิพามากินตำส้มเนาะ มื้อนี้พามากินอยู่ทงหน้าพี่น้อง อยู่ทงหน้าคือเก้าบ่ได้ไปใส่เนาะ <laughs> อ่ามื้อนี้ก็มนตาสิพามากินอันตำส้มพี่น้อง ดิเฮาตำข้าวปุ้นใส่กุ้งอืมตัวกุ้งตัวใหญ่ๆเนาะ นี่ เฮาซิตำข้าวปุ้นใส่กุ้งเนาะ แล้วก็มีผักกับหน่อยนึง มีผักกับอันนี้เป็นอันนี้เขาเอิ้นผักอัน อันนี้เขาเอิ้นผักอันเดอกี่วะ คึดกันเด้อ อ๋ออันนี้เป็นผักสลัดญี่ปุ่น เขาว่าผักสลัดญี่ปุ่นเนาะเขาก็ว่าน้ำเขาเนาะ จี้อันเปลี่ยนความมาเขาก็บ่ได้เนาะ แต่ละแต่ละบอนจะอันจะว่าบ่คือกันเนาะ มันเอิ้นชื่อบ่คือกันเนาะแต่ละบอนเนาะ อ่ะพี่น้อง บ่ว่าหลายเนาะ มามากินตำส้มตำหยังน้ำกันเนาะกินอยู่ทงไห่ทงหน้าเนาะ กินตำข้าวปุ้นใส่กุ้งเนาะ มามามาบ่ว่าอะไร น้ำลายไหลเนาะอ่ะโอเค กินกันเลย อันใส่ทู่เนาะใส่ทู่แบบอันไฮโซหน่อยนึงเนาะ อ่ะ โอ้ กินกันเด้อกินกันเด้อ อืม อืมแซ่บ อืม ใส่ทู่บ่คักเนาะบ่ได้ใจเนาะ ใส่มือเนาะอนุญาตใส่มือกันเด้อ คอได้แม่น้ำมัน
อ้าวล้างเลยเด้อผมก็มาล้างมือ
ยัง
บ่
ยังให้ได้ล้างมืออนุญาตล้างมือพอแล้ว อ้าว มา ใส่ทูบบ่ได้ใจเนาะเขาจะใส่อันมือเขานี่แหละ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันยั่วๆน้ำกัน โอ้สุดยอดอเมริกา สุดยอดความแซ่บ อืม ได้ใจเนาะ ตัวกุ้ง เขาตำเขาตำกุ้งอันกุ้งสุกใส่เนาะเขาลวกกุ้งสุกใส่เนาะ อืม แซ่บหลาย อืมเผ็ดดุเดือดดีขนาด มาเดินมาเดินมาเด้อกินน้ำกันเด้อ กินอยู่ไห่อยู่หน้าแซ่บๆยั่วๆ อืม อืม ผักกรอบเนาะเนี่ยผักสลัดกรอบเขาเอิ้นผักสลัดกรอบญี่ปุ่นเนาะนี่เนาะ กับตำส้มสุดยอดความแซ่บ อืม คำใหญ่ๆเหรอเนาะ คำใหญ่ๆเหรอ อืม อืม แซ่บสุด บรรยากาศดีเนาะ ผ้าบดมื้อนี้ ผ้าบด ผ้าบดครึ้มหน่อยนึงเนาะช่วงนี้เนาะ กินตำส้มใส่แห้งแซ่บเนาะ อืม สุดยอด แซ่บหลายพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งเดือดเนาะ กุ้งก็หลายหลาย กุ้งก็ตัวใหญ่ๆเนาะ อืม สุดยอดเลยสุดยอดเลยมื้อนี้ สุดยอดความแซ่บความเร้าใจ หนีโควิดมากินตำส้มอยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะพี่น้องอ่ะ อืม เอาไอ้เป็นสีนี้อ๋อ
เป็นเด้อ
พัดลมพัดมาเย็นพี่น้อง เย็นชื่นใจ <laughs> เย็นชื่นใจ
แซ่บก็กินให้หมด
แซ่บก็กินให้หมด แซ่บก็กินให้หมดก็จะพยายามกินให้หมด เพราะว่าบรรยากาศมันดีเนาะบรรยากาศดีแล้วก็วิวได้เนาะ มากุ้งตัวใหญ่ๆแซ่บๆน้ำกันเด้อ โอ้ยสุดยอดความแซ่บเนาะกินกันเด้อ แซ่บปุ๊บ กินแล้วก็ดึกทิมเนาะ แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกันเด้อซองมนตาพากินพาม่วน <laughs>
สองนาที
คือว่าเผ็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตำเผ็ดๆกินแบบเดือดๆเนาะตำเผ็ดๆมันจังแซ่บถึงใจถึงอารมณ์แบบบรรยากาศอยู่อันอยู่ทงอยู่หน้าเนาะ โอ้ เบิ่งน้ำมันแม่นพี่น้อง เบิ่งน้ำมัน น้ำหลายๆสดกันเด้อ ถึงใจถึงอารมณ์ที่สุด สุดยอด สวัสดีก่อน อืม อืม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  สุดยอดความได้ใจเนาะ อ่ะ สบจูออกมาแล้วพี่น้อง บอยเนาะ อ่ะทุกคน อย่าลืมเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องมนตาพากินพาม่วนเด้อ อ่ะกินต่ออีกหน่อยนึงแล้วเราก็จะเศร้าเนาะเพราะว่าอันมันเผ็ดหลายเนาะ กินหมดก็บ่ได้เนาะมันเผ็ดเนาะ <laughs> กินหมดก็บ่ได้มันเผ็ดพี่น้อง <laughs> กินน้อยอะเนาะ อ่ะอย่าลืมเด้อทุกคนเลยอย่าลืมกดไลค์กดไง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้ออีกก็บ่มีอย่างไรเนาะอ่ะสบายดีเจอกันในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย